เอาละครับพบกันในเกมของ Roblox และนี่ก็คือ Map Build a Zoo นั่นเองนะครับผมซึ่งในวันนี้ครับผมก็จะมาทำการ เรามาดูดีกว่า Battle Pass นะครับ ตอนนี้ผมเก็บเลเวล50 แล้วคือผมเก็บเลเวล50 นะเราจะมาดูว่า Battle Pass ครับในซีซั่น2เนี่ย คุ้มไม่คุ้มยังไงนะครับ Battle Pass อยู่ประมาณราคาประมาณ400นี่แหละ399 Robux นั่นเองนะครับ ก็ไม่แน่ใจประมาณเท่าไหร่ ถ้าเติมแบบไม่ได้เติมผ่านเว็บก็ประมาณ200ป่ะประมาณนี้ครับ กดไปเลยครับ ก็ใน season pass นี่ครับ ซีซั่น2เนี่ยก็จะมีของมากมายเลยนะตั้งแต่ตั๋วครับอันนี้เป็นของฟรีนะครับ ผมจะรับให้หมดเลยนะครับเนี่ยตั๋ว ไข่ครับ ผมว่าถ้าใครสายเล่นเกมเนี่ยยังไงก็คุ้มอยู่แล้วฮะ คือแบบมันได้เกือบทุกอย่างนะเรามาดูดีกว่าผมรับให้หมดเลยว่ามันได้อะไรบ้างนะครับ รับให้ดูทุกคนเลย รับดูแบบอย่างนี้เลย อย่างน้อยๆที่ได้เนี่ยตั๋วฟรี ตั๋วโชคดีอ่ะตั๋ว ฟรีเยอะมากนะครับปึ๊บปึ๊บแล้วเราจะมาลองหมุนกันว่าได้อะไรบ้างอันนี้ได้พวกเบ็ดตกปลาเลยนะ ไข่เนี่ยไข่ได้อย่างเยอะครับ ไอตัวนี้นี่สัตว์เลี้ยงนี่ครับ สัตว์เลี้ยงนี้มีโอกาสที่จะได้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ แล้ว30,000ไอตัวเนี้ยเพิ่มโชคในการฟักไข่นะ เอารู้ในการฟักไข่นะ 12% นะครับ เผื่อใครที่หาสัตว์เลี้ยงที่แบบเอาไว้เดินตามเนี่ย ตัวนี้ผมแนะนำเลย ซบิลัสตัวนี้นะครับได้ 12% นะ ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยก็จะมีมันก็ได้ 10% ได้ 10% เนี่ยมันแล้วแต่ความหายาก ตอนนี้ได้ 12% นะ สัตว์เลี้ยงตัวใหม่เนี่ยก็ยังได้แค่9เองครับสัตว์เลี้ยงสำหรับพวกแบบ วันฮาโลวีนอะไร แต่เซบิลัสเนี่ย ได้ 12 เลยนะเวลาฟักไข่นะครับ อันนี้จะมี quest นะครับแล้วก็รอ อันผมอาจจะรับ Battle Pass ไปด้วยนะ คือตัวเนี้ยมัน ได้ของเยอะจริงซีซั่นเนี้ยผมว่าได้ของเยอะแล้วมันมีตัวได้3ตัว300,000ได้ไง ตัว300,000มีไข่ข้างบนเนี่ยคือของฟรีนะ ถ้าใครเล่นทำ quest รายวันครับก็ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ผมว่าถ้าแบบมีงบหน่อย จัดเลยเนี่ยอาจจะได้30,000นะครับเนี่ยมันจะได้เนี่ย เป็นเหมือนตัวมอทราปะ มอทราในกอซิล่า อัพต่อครับ แล้วมันมีสิทธิ์ตัวได้ตัวเนี่ยเดี๋ยวเรา อัพไปเรื่อยๆครับมันจะมีสิทธิ์ได้รับตัว300,000ประมาณวิวเกือบ50อะมันจะได้ตัว300,000เห็นปะตอนนี้มันจะได้100,000มาดูว่ามันเป็นตัวอะไรเซบิลัสอะไรเซบิลัสแสง นี่ไง เซบิลัส เดี๋ยวไปดูราคาจริงมัน ได้จริงเปล่าจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่มันดู เก็บนี่ก่อนปึ๊บ วาง 120,000จริงครับโอ้โห เวลา จะทำฟาร์มใหม่นะเพราะว่า มีฮาโลวีนมาครั้งนี้ เอารับต่อครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ได้5อันได้7อันโอ้โห ได้เยอะนะส่วนตัวผมมองว่าได้เยอะครับ คือมันคุ้มอ่ะถ้าสายเติมอ่ะอันนี้ได้เท่าไหร่ ได้มอทราตัวนี้ประมาณ300,000ป่ะเดี๋ยวผมออกก่อน แล้วผมจะจัดฟาร์มใหม่ละ คือ150,000ครับโอ้โห 150,000ครับ แล้วเราทำภารกิจกัน ซื้อไข่ฮาโลวีน ตาฮาโลวีน ตัวนี้200,000นะและ300,000ครับเวล50รับมาเลย โดยรวมๆนี่คือคุ้มนะ ได้ตัว300,000อะได้ยืนเลยได้ตัว300,000เนี่ย200,000ก็ไหนวะ หนึ่ง เนี่ย300,000 2ตัวครับโอ้โหไพ่2ตัวเลย โอ้ ไพ่2ตัวครับ300,000 2ตัว ตามผมขึ้นแบบราคาขึ้นต่อวีขึ้นแบบเยอะมาก ผ่านแล้วมั้งภารกิจ อ่ะเนี่ย อันนี้คือสัตว์เลี้ยง ที่ได้จาก Battle Pass ครับ เวล50ได้300,000 2ตัวครับแล้วก็ได้201,000แล้วก็ได้ คือมี5ตัวแล้วก็ ตัวรองลงมาอีกอันนี้102,000ก็30,000ครับแล้วก็30,000ครับ รวมๆผมว่าถ้าใครเล่นซีซั่นเนี้ยแล้วทีเนี้ยตั๋วมันได้ตั๋วเยอะใช่ปะเนี่ยแล้วเราใครที่เล่นใหม่เนี่ยยังจะไม่ได้โดม คนที่ไม่ได้ของพวกเบ็ดตกปลาโดมอะไรเงี้ยหมุนได้ครับนะผมจะหมุนต่อ ส่วนใหญ่โอกาสมันก็จะได้พวกนี้แหละ ลงน้ำยา กดนับ ไปเรื่อยๆ เล่นไป ก็คือผมได้คนนี้ปะ ไม่เพิ่มเหรอ โอกาสพวกเนี้ยมันแค่1กับ 0.5 นะครับหมุนคือมันเรียกได้ว่ายังไม่ได้พวกนี้เลย การเลี้ยงรอบนี้ได้ยาก แต่ถ้าใครยังไม่ได้นี่ก็มีโอกาสได้หมุนได้โดมครับ สัตว์เลี้ยงไม่ออกเลยนะ จริงสัตว์เลี้ยงไม่ออกเลยครับ แต่น้ำยาฟักไข่อ่ะ จริงเกมอยู่นะ เกมอยู่นะแบบไม่ได้สัตว์เลี้ยงใหม่เลย ไม่ได้สัตว์เลี้ยงเลยครับ โอกาสตัวเนี้ยไม่ได้เลยได้แต่ข้างบน ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็ถามว่าคุ้มไหมเนี่ยประมาณ200ถ้าแบบไม่ได้เติม ผมมองว่าคุ้มนะ ว่า สัตว์เลี้ยง300,000เนี่ยก็ได้เยอะแล้ว เราจะได้ไข่พวกนี้ไปสุ่ม ลุ้นดิ ครับประมาณนี้เลย ของคุ้มนะถามว่าส่วนตัวคุ้มไหม ใครที่เล่นแบบนี้บ่อยแล้วอย่างผมอ่ะผมเล่นประจำอยู่แล้วแบบ ก็เลยแบบ ว่าคุ้ม อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาลองจัดฟาร์มดูครับ ก็เดี๋ยวลองดูก่อนว่า ตัวไอตัวเนี่ยตัวมัทราเนี่ย มันเพิ่มเท่าไหร่เพิ่มเท่ากับเซอร์บิลัส พอๆกันเท่ากับเซอร์บิลัส พอๆกันกับเซอร์บิลัส ถ้าพอกัน ถ้าสมมุติว่าผม ธาตุไฟมันเดินตามอ่ะ มันเท่ากันไหมหรือว่าสูงสุดมันคือ12วะ เอาโน้ตาม เท่ากันแสดงว่าสูงสุดคือ12ครับ คือ12อ่ะเดี๋ยวผมอาจจะจัดฟาร์มใหม่ครับ ผมมีฟังก์ชันอันที่จริงหลายคนไม่รู้ว่ามีฟังก์ชันนี้ไหมอันนี้คือเติมนะ นี่คือประมาณ99 Robux ครับจะเรียกสัตว์เลี้ยงมาหมดเลย จะเรียกสัตว์เลี้ยงเราในฟาร์มนั้นทั้งหมดเลยกลับมาในกระเป๋า แล้วมันจะโล่งอย่างนี้เลยนะ ขอเวลาจัดฟาร์มผมใหม่ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะหลังจากที่ผมใช้เวลานะครับในการวาง ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ เงินอาจจะร่วงลงนิดหน่อยครับแต่ว่าคืออันนี้ คือผมก็ได้พื้นที่ในการวางไข่เพิ่มเนาะ เราค่อยมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วไข่ ผมเปิดทั้งหมดเนี่ยมันจะได้อะไรบ้างนะ นี่คือไข่ทางด้านของ Battle Pass ครับ แต่ว่ามีพวกไข่พวกนี้ผมก็ซื้อบ้างนะรวมๆกันนะครับ นี่พวกไข่ Battle Pass ตรงเนี้ย ได้เยอะอยู่นะ เอาละใครสนใจครับก็ลองดูนะสำหรับ แบบนี้นะครับ Build a Zoo สวนสัตว์แล้วก็ Battle Pass ใน รอบนี้นะครับได้เยอะอยู่นะ ง่ายๆว่าได้ตัว300,000เนี่ยใครไม่มีตัว300,000ต้องลองครับ ก็ได้ไข่พวกนี้ เยอะเยอะ อ่ะคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะเจอกันคลิปใหม่ คลิปหน้านะครับว่ากันใหม่เนาะแต่ถ้าแนะนำสัตว์เลี้ยงตามใครที่มีตัว นี่คือแนะนำเลย สบิลัสไม่ก็ตัวที่เป็น ตัวนี้ก็ได้ ตัวที่มอทรา นี่คือมันจะเพิ่มเห็นไหมการฟักไข่เพิ่ม 12% นะ เร็วมากนะ เจอกันครับคลิปหน้าเป็นไรอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นใจให้ผมด้วยนะในการทำคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันครับผม